ลองชิมดูก่อน อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยครับ บอกเพื่อนๆ แล้วรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ข้าว พี่ขุน น้องภู แฟมิลี่แล้วครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณครับ
วันนี้ช่องพี่ขุนน้องภูจะมารีวิว ขนมเบื้องคุณชาย นี่ อันนี้คุณอาสั่งมาเหรอ
ไปซื้อมา
อ๋อ ที่เชียงใหม่ ของเชียงใหม่หรือเปล่า
ขายอยู่ที่ตรง รวมโชคพลาซ่ากับรวมโชค
อ๋อ ขนมเบื้องแยกร่าง
มันจะเป็นขนมเบื้องให้ฝึกทำเองได้นะครับ
ทีนี้น้องขุนจะมา ทำเองแล้วนะ ตรงไหน
นี่ก็จะมีแผ่นขนมเบื้อง
ดู ก่อนนะ
มีครีมแล้วก็มีไส้หวาน
อ๋อเนี่ยเขามีช้อนให้ อ่ะแม่
ลองชิม คุณลองชิมดูได้ลูก
ช่วยตัก ลองชิมดูก่อน อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยครับ บอกเพื่อนๆ อ่ะน้องขุนทำเองเลย
อันนั้นเป็นแป้งกรอบๆ
รู้สึกยังไง
กรอบ
บอกเพื่อนๆกรอบ
ก็
แล้วรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ข้าว
กรอบ
รสชาติกรอบ
รสชาติหวานไหม มีหวานไหม
หวาน
หวานนิดหน่อยเนาะ แล้วเราจะเพิ่มเติมความหวานด้วยการใส่อันนี้ไหม เอาไหม ลองดูนะ อันนี้ครีม ทานิดหน่อย เพราะน้องขุนไม่ค่อย ชอบทานแบบนี้ แล้วก็ใส่อันนี้ลองดูซิ โอเคไหม โอเค กินได้แล้ว นี่ ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อย
อันนี้เขาเรียกฝอยทองนะลูก
นี่น้องขุนต้องจับอย่างนี้สิ จับอย่างนี้มันค่อยไม่หก เนี่ย แล้วน้องขุนก็หยิบกิน ถือครับ โอ้ชอบอ่ะ ชอบ
อร่อยไหม แม่ทำ
เอาแม่จะชิมนะ แม่จะชิมนะคะ ปกติน้องขุนไม่กินครีมนะเนี่ย แสดงว่าอร่อย
โห อร่อยไหมครับ โอ้โห อร่อยมากเลยเหรอ
อร่อยไหมครับ อ่ะคุณทำไปให้คุณอาอันหนึ่ง
อืม อืม ถือ
อ่ะช่วยกันช่วยคุณแม่ทำลูก
ถือนะ เอาใส่อันนี้ก่อนถึงจะใส่อันนี้
ใส่อันนี้ก่อน
อ่า ลองแบบใหม่ใช่ไหมนั่งลง
อืม
นี่เขาลองแบบใหม่นะ เขาจะเอาฝอยทองใส่ก่อน
อาจะได้แบบไหนเหรอเนี่ย
แล้วก็เอาอะไรตาม
ครีม
เอาครีมตามใช่ไหม แค่นี้เหรอ ไม่ให้อากินอันนี้เหรอ เอาไหม อ่ะ แบบใหม่
เอางั้นให้แม่เลยลูก
อันนี้แบบใหม่ให้อา
โชว์สิโชว์ให้พ่อดูก่อน แบบไหนเป็นยังไงนะ
ดูแบบใหม่น่ะ
อ่ะไหนให้พ่อดูหน่อย
แบบที่ไม่เหมือนใคร คุณอาได้พิเศษมากเลยอ่ะ ไปป้อนอาทีเนี้ย
น่ากินจริงๆเลยทำไมฝอยทองเยอะจัง
อ่ะ เอาให้อาก่อน
เขาทำแบบใหม่นะเนี่ย
ขอบคุณครับ
เขาคิดเองนะ
ขอบคุณครั บน่ากินจริงๆนี่
เดี๋ยวเขาจะทำก่อน
อ่ะทำเอง
อื้อหือ
เขาชอบ
ถ้าได้อยู่นะต้องคุณนะ
เขาชอบกินแบบไม่เหมือนใคร
อ่ะ
นั่งลง นั่งลง เขาก็ไม่ถนัดนะเนาะโต๊ะมันสูง อ่ะ อะไรต่อไป
เอากล่องบังกล่องบังอะนั่นอยู่นะ อ่ะอันนี้ให้ใครครับให้พ่ออ้น
อันนี้ให้พ่ออาไปป้อนพ่อสิ อุ้ยสวยงาม
ให้พ่อชิม
สวยงามมากเลย ลองให้พ่อชิมดูสิจะอร่อยมากไหมฝีมือน้องขุนอ่ะ อันนี้ให้คุณพ่อ
พูดด้วยสิให้พ่อครับ
อันนี้ให้ใครครับ
พ่อ
ขอบคุณครับ
ข้า
รักพ่อไหม
รัก
พูดเพราะๆแบบพี่เคนโซสิครับ
อืมอร่อย
อืม
หอมดีนะ
อืมอร่อยนะ
เนาะหอมหอม
เนื้อแผ่นใหญ่เลยอะ
โอ้
อ่ะทำให้แม่ก่อน ทำแม่แผ่นหนึ่ง
ไหนแม่จะได้กินแบบไหนนะ พูดเพราะ
เราเอาแบบนี้ดีกว่าไหมมันเละแบบนั้นอะลองทำสวยงามดูสิ เออเอาครีมก่อนสิ
อืม
ๆโอ้โห โอ้โห ดูท่าปาดซะก่อน
กดซะ อ่ะ ได้หรือยัง พอแล้วมั้ง
ใส่ครีมอีกไหมครับ
ตักใหม่ก็ได้ลูกมีตั้งเยอะแยะ
พอยัง
ตักมาเพิ่มสิครับ
โอ้ยแตกละสิ <laughs> เอาใหม่ เอาใส่ไส้ทีเนี้ย กลัวมันไม่ติดนะเนาะ
โอเคอ่ะให้แม่กินเลยนะ
เดี๋ยวแม่จะกินแล้วนะ แม่มีประกบอย่างนี้ด้วยนะคุณ ต้องประกบกันอย่างนี้ด้วยนะ
อาว่าฝอยทองหมดก่อน
อร่อยไหม
อืม
เนื้อต้องขุน
โอเคทำเลย
น้องขุนจะกินแบบไหนนะ
ต้องเบิดทองก่อน
อืม
ใส่ฝอยทองก่อนโอเค
ฝอยทองก่อน นี่มีการแบบ
ช้อนวาง
บี้นิดหน่อย
อันนี้เราตักได้เลยนะลูก เราตักเอานะลูก
หมุนเป็นฝอยทองเลยลูกเอาขึ้นได้เลยครับ
อ๋อเขามีวิธีของเขา
จับไหมจับไหมจับไหมจะได้ไม่หก จะเป็นยังไงนะ
โหน่ากินจัง ขอพ่อดูก่อนได้ไหม
คนเดียวเลยเหรอ โอ้โห
สวยมากเลยฝีมือน้องขุน จับอย่างนี้ดิ เออจับอย่างนี้แล้วก็กินอย่างนี้ดิครับเนี่ยกัดอย่างนี้มันจะได้ไม่หก
แม่หันตรงคุณ
อ่ะ ใส่ถุงมือไหม
สมชื่อขนมเบื้องเลยคุณชาย
ขนมเบื้องคุณชายไง ห้ามเลอะ
เดี๋ยวเขาอยากกินก็ไป
อ๋อ
โอ้โห ไหนคุณหันหน้าให้พ่อดู
อืม
ว่ามันอร่อยมาก
ปกติเขาไม่กินครีมนะ
ขุน ขุน
เนี่ยอันเนี้ย
อ่ะ คุณครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหก
เดี๋ยวอาไปหยิบให้ลูก
คุณครับ
เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
อ๋อมีน้ำด้วย คุณครับ
เดี๋ยวอันนี้ไว้ให้น้องภูตื่นมาแล้วก็แบ่งน้องภูด้วยเนาะให้น้องภูตื่นก่อน
เดี๋ยวไว้แบ่งน้องภูด้วยนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวขุนบอก
บอกเพื่อนๆสิ
เพื่อนๆก่อน ว่า วันนี้ทำขนมเบื้องสนุกไหมครับ อย่าลืม
ติดตามต้องของงูด้วยครับบาย